หมอมาเอาน้ำแข็งมาให้คนท้องตัวเล็กมีสองค่ะกินน้ำแข็งนะคะอร่อยจังเลยค่ะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะคะโอเคค่ะกินขนมก่อนคนท้องค่ะหมดยังหรอคนท้องคะคนท้องหมดยังคะมานี่ไส้กรอกไส้กรอกนมคนท้องคะ บีสองเมื่อกี้กินไปแล้วอันนึงรอเดี๋ยวค่ะอันนี้ลูกชิ้นเอ็นหมูอ่ะตัวเล็กไปก่อนอ่ะคนท้องคะอ่ะ บีสองรอค่ะรอค่ะลูกอ่ะ บีสองไส้กรอกตัวเล็กอ่ะคนท้องคะดีๆสิอย่ามุมมาไม่เอาอย่าทำนิสัยนี้แม่ไม่ชอบอ่ะ บีสองรอค่ะตัวเล็กคนท้อง บีสองระวังไม้จิ้มปากอันนี้หมอมาให้อ่ะคนท้องไปละตัวเล็กคะอ่ะ บีสองอยู่ไหนลูกอ่ะเอาเอาอ่ะคนท้องอ่ะกินซะอ่ะอ่ะตัวเล็กอ่ะตัวเล็กอ่ะอ่ะรอเดี๋ยวลูกค่ะกินข้าวลูกหมอมามีอาหารเม็ดให้ด้วยอ่ะมีสองแบบหรือจะกินอะไรนี่มีอาหารเม็ดด้วยเออกินซะลูกกินซะคอปเปอร์นั่นน่ะคอปเปอร์นั่งเฝ้าถ้วยน้ำแข็งเลยเหรอกินขนมไหมคะอ่ะข้าวยังกินไม่หมดเดี๋ยวค่อยกินต่ออ่ะกินขนมก่อนคนท้องไหมคะอ่ะมาให้ค่ะเดี๋ยวแจกหมดถุงเลยเปล่าเปล่าคนท้องมองหน้าแม่ฝนตกแล้วค่ะลมแรงมากเลยเพื่อนๆดูค่ะเนี่ยค่ะฝนตกแล้วข้างนอกฝนตกแล้วลมแรงมากวันนี้ไม่ได้ล้างพื้นเลยน้ำไม่ไหลอีกแล้วมาให้ตัวเล็กค่ะ บีสองหมดยังมาให้บีสองค่ะคนท้องหมดยังยังไม่หมดข้างนอกฝนตกหนักเลยลูกคนท้องคะให้ลูกค่ะ <laughs> คนท้องอร่อยจังเลยแม่บีสองอร่อยไหมครับตัวเล็กอร่อยไหมคะเดี๋ยวผมแม่อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอร่อยไหมคนท้องอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้นอนเค้งแล้วค่ะแม่ปูที่นอนให้แล้วแล้วก็ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาแล้วค่ะกี่โมงแล้วลูกคอปเปอร์คอปเปอร์ไม่เห่าลูกตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งแล้วคนท้องมาดื้อดื้ออะดื้ออะดื้อ อะจุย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 ตัวเล็กบีสองอะจุยอะจุยตัวเล็กคะตัวเล็กเล่นอะไรคะท้องอืมอ้อนนั้นเราอ่ะ รักแม่ป่ะแม่ก็รักหนู รักแม่ป่ะแม่ก็รักหนูอะจุยอะจุยอะจุ๊บกันหลายรอบแล้วนะเราเนี่ยอืมไม่จุ๊บนี่ก็ทวงอ้อนมองตาไม่กระพริบเลยใช่ไหมลูกอะจุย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 เมื่อวานเช็ดตัวให้แล้วนะสามแม่ลูก ดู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 มีคนมาอ้อนแม่สิไอ้ปีจ๋องนี่ปีจ๋องนี่ ปีจ๋องนี่ขี้อ้อนนั้นเราอ่ะขี้อ้อนนั้นเราอ่ะ ขี้อ้อนนั้นเราลูกหมาเนี่ยจุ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 ยดูตัวเล็กชอบเอาน้ำแข็งมากัดเล่นเนี่ยตัวเล็กเอาน้ำแข็งมากัดเล่นค่ะเพื่อนๆเนี่ยเอาน้ำแข็งมากัดเล่นเนี่ยแล้วเดี๋ยวกินอาหารนะลูกเนี่ยมาตักมาให้แล้วนะ ดูตัวเล็กดิเอ้ยกินน้ำแข็งเนี่ยลูกหมาเนี่ย เอ้ย มันท้องคะ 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 สวัสดีแม่ยังสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวแม่ตัดเล็บให้นะลูกหมาเนี่ยเล็บยาวเนี่ยเดี๋ยวมาม่าตัดเล็บให้นะอืม จุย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  อะจุยจุยจุยอะจุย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  อะจุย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  อะจุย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  อะจุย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  อะจุยอะจุยเล่นกับหมาม่าจุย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  จุยจุยจุยอะจุยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเล่นกับหมาม่าเล่นกับหมาม่านะจุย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  อะจุยจุยจุย อะจุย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  เอาสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะ ขี้เล่นนะเราอ่ะขี้เล่นกับหมอม้าเนี่ยเราอ่ะ บีชองบีชองจุยจุยจุยคนท้อง ชอบเลียขาแม่แม่รู้ว่าหนูรักแม่แม่ก็รักหนูหมดเลยทั้งสามแม่ลูกอ่ะนะแต่จุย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 นี่ตัวเล็กค่ะ อันนี้คนท้องกับบีชองค่ะ ใช่ไหมคะอันนี้ตัวเล็กค่ะ มาเก็บหญ้ามาให้สามสี่รอบแล้วอ่ะ กินไปแม่รู้ว่าพวกหนูชอบกินหญ้าล้างให้สะอาด เดี๋ยวมากลับแล้วนะคะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะตัวเล็กปีสองคนท้องกินให้อร่อยหรอก จะได้แข็งแรงแข็งแรงนะแล้วเดี๋ยวหิวก็ไปกินอาหารต่อนะมาตักมาให้แล้วนะคะ น้ำสะอาดหมดแล้วนะลูกห้องสะอาดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำไหลแล้ว ล้างสะอาดหมดแล้วแล้วก็กวาดออกไปหมดแล้วน้ำสะอาดแล้วเรียบร้อยปูที่นอนให้น้องแล้ว ก็ชอบกินหญ้ามากเพื่อนๆมีความสุขมากนี่เก็บมาสามสี่รอบแล้ว กิน มาล้างสะอาดละ นี่คนท้องดูคนท้องมีความสุขกินหญ้า กินหญ้ากินหญ้า